สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววันวิสา เวียงวิเศษ รหัสนักศึกษา หกสี่ศูนย์สามสี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์สามสาม นักศึกษาคณะพยาบาลศาสตร์ ชั้นปีที่ สอง มหาวิทยาลัยสยาม วันนี้ดิฉันจะมาสาธิตวิธีการตรวจ reflex เพื่อดูการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อและเส้นเอ็นไปดูกันเลยค่ะ
การตรวจ biceps reflex ให้ผู้ป่วยนั่งในท่าที่สบาย แขนห้อยข้างลำตัว ผู้ตรวจเอานิ้วหัวแม่มือข้างหนึ่งวางบน biceps tendon และใช้ไม้เคาะเข่า เคาะบริเวณ biceps tendon การตรวจ triceps reflex ผู้ป่วยงอข้อศอกเข้าหาลำตัว ผู้ตรวจจับบริเวณเหนือข้อศอกผู้ป่วยไว้แล้วเคาะบริเวณ triceps tendon บริเวณเหนือข้อศอกประมาณ สอง นิ้ว สังเกตการหดตัวของกล้ามเนื้อไตรเซป การตรวจ knee reflex จัดท่าผู้ป่วยให้นั่งในท่าที่สบาย เคาะบนเอ็นข้อเข่าใต้กระดูกสะบ้า สังเกตการหดตัวของกล้ามเนื้อ